ครับผมพี่น้องครับผม ล่อมึงล่อมึงถ่ามึงถ่ามึงอันนั้นพระเยซูที่ว่าแหนได้ปลาบ่
น้ำ
นะครับผม
กำลังเลอะ
น้ำกำลังมาเยอะน้ำกำลังมาหลายบ่เป็นน้ำกำลังเลอะโอ้ย พี่น้องเอ้ย ลิ้นพันลิ้นพันเมื่อคืนนี่บ่ได้นอนเบิดคืน มีงานขาวดำเฮ็ดหยังพี่น้อง <laughs> ใช่ครับเนาะ รอนะผม
งานเขาดำ
อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด้อถามมึงซะก่อน ถ้าแต่มันหมานพี่น้องหาว่าหมานเนาะ บาทเดียวพี่น้องผมแต่เต็มถังสีก็มี หันว่าหมานบาทเดียวไม่ได้พ่อโตเพราะฉะนั้นนะครับผมนี่คือการมาหาปลาพี่น้องไม่ได้มาเอาปลานะครับมาหาปลารอรุ่นครับผม กำลังเลย
ยังไง ว้า มันมีอย่างจะโกอยู่ ฮะ
น้ำมันมาซุมื้อนี้
โอ้ยมาเดี๋ยวสองมือสามมือเลย
มันเป็นหมู่มาคือจังได
เออ
จังไดสิรู้จัก
มามันก็เต้นแล้วล่ะ
นั่งเฝ้าอยู่ซี่ล่ะติ
นั่งเฝ้าอยู่ที่นั่น บ่เต้นกับบ่ตึกบาดได้กับบ่ถึงจักบาท
แม่จะไปนั่งมักกล้องไผ่
ฮะ
นั่งฟังอันนั้นเพิ่นนั่น
ข่อยบ่นั่งบังเจ้าแท้
นั่นเพิ่นจ่ายคลิป กำลังถ่ายคลิปอยู่ เอาเงินแล้ว
ลงมาอันนี้
โอ้
น้อยมันก็มาอัน มาอัน
ตะบักงาม
โอ้โห โอ้ย บ้าเขามาเล่นไฮโลเที่ยว
ปากกาพี่น้องปากกาปากกา
บ้าเขาเล่นเที่ยวเที่ยวคนจะมาหาปลา
บ่มักเอง
ปากกาปากกา
ฮะ
ฮะ
เอาผมปากกาปากกา
ไปว่าก็มันหลายคนสองคน
นี่ครับผม
บอกว่า
ปากกาพี่น้องปากกา
น้ำไหลแห้งก็บอกกันบ่ได้ยิน
ปลากาพี่น้องปลากา ปลากาล้วนๆ บาทนี้ปลากา บาทต่อไปพี่น้อง อาจจะเป็นปลาอีไทยพี่น้องปลาอีไทยนะครับผม โปรดติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง โอเคนะครับ